Tim Draper นะครับ predict Bitcoin นะครับ บี ที ซี to hit สองแสนห้า โอ้มันจะจะกาวไปไหนวะเนี่ย <laughs> เออก็โอเคนะ จริงๆ สองพันยี่สิบสี่อ่ะ Tim Draper มันก็เวอร์ไปมั้งวะจริงแสนหนึ่งพวกเราก็ดีใจแล้วบอกว่า all time high ที่แล้วเนี่ยก็ก็หกหมื่นเนาะก็หกหมื่นนี่ก็จะกลับไปหกหมื่นเพื่อเจ้ากาวไปเกินนะสองแสนห้าแต่อาจจะได้ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าเกินหรือเปล่า แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ เลยเหรอ เอาแค่ปีหน้านะ ปีหน้าปีเดียวเอา สองแสนห้าหมื่น เลยนะ ผมว่าสุลต่านในห้องนี้น่าจะเยอะถ้ามันขึ้นไป สองแสนห้าหมื่น เอาคอยมันไม่ไปกระฉูดตามไปด้วยแล้วเมื่อกี้เท่าตัววะเนี่ยนะเอ่อ all time high ที่แล้วยังแค่ หกหมื่น เอง อืม เอาสองแสนห้าหมื่นแล้ว อ่ะดูกันต่อไปครับว่าจะถึงไหมนะแต่ว่าเขาก็กาวไปไกลๆ อี ที เอฟ ผ่านแน่นอน สองแสนห้าหมื่น ไอคนพูดอะถามว่าพอไปถามว่าชัวร์หรือเปล่าก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แต่ว่าพูดไปก่อนนะ เจิมไว้ก่อน ก็ถาม opinion นี่ you think ถามความคิดผมนี่ but I think อะผมแค่คิดว่ามันน่าจะไปได้จบ <laughs> ส่วนไปได้ไม่ได้ก็แค่ผมคิดนะฮะ งั้นคุณก็ตัดสินใจดีๆ เวลาเราลงทุนเนาะอย่าไปตัดสินใจกับแค่คำ guess ของใครบางคนแค่นั้นเองนะฮะอ่ะสรุปนิดนึงนะ top story ของ this week นะครับ สิ่งที่อยากจับตามองคือสามไทม์ไลน์นี้นะครับ ในเรื่องของคดีแล้วกันผมไล่ไปทีละเรื่องนะฮะ เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องของ SEC นะครับมีการ delay ตัว Ethereum อี ที เอฟ ออกไปนะครับ โดยที่อยากให้ทุกคนนึกภาพปีหน้าไว้นะ ปีหน้ามี สิบสอง เดือน แต่ละเดือนมันจะมีไฮไลท์ของมัน Ethereum อี ที เอฟ จะไปถูกปักหมุดอยู่แถวแถวเดือน ห้า นะครับช่วยกันเตือนด้วยนะ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะจะเป็น Ethereum เป็น moment ของ Ethereum ช่วงต้นปี เดี๋ยวไม่กี่ไม่กี่สัปสัปดาห์หน้าที่ละสัปดาห์หน้า สอง สัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นช่วงของ Bitcoin นะฮะแต่ว่า Ethereum เนี่ยเป็นช่วงเดือน ห้า เพราะฉะนั้นจำ moment ไว้ดีเมื่อห้าจะมีระลอกใหม่ Ethereum โดยเฉพาะยิ่งการคุยเรื่อง Ethereum อี ที เอฟ นะ Spot Ethereum อี ที เอฟ แต่วันนั้นผมว่าน่าจะรู้คำตอบของ บี ที ซี แล้วนะ เพราะมันผ่านมาที่ สิบ เป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีเอ่อไทม์ไลน์ที่สองนะเรื่องที่ สอง ที่อาจจะต้องติดตามในปีหน้าเนี่ยผมพยายามจะสรุปเรื่องนี้มันดังๆ เด่นๆ แล้วต้องไปตามนะเอ่อคือช่วงประมาณเดือน สาม คือเรื่องของคุณซิซี่นะครับล่าสุดเนี่ยมีการยอมรับเงินจากคุณซิซี่แล้วนะครับจากหน่วยงานรัฐบาลนะที่จะใส่ค่าปรับไประดับ สี่พัน ล้าน รับไปก้อนแรกเนี่ย สองจุดเจ็ด billion นะจะไปจ่ายที่ CFTC เอ่อนอกเหนือจากนี้เนี่ยคุณซิซี่จ่ายตังค์แล้วก็ยังไม่พอนะครับคุณซิซี่เองจะต้องเอ่อไปขึ้นศาลแล้วก็มีการตัดสินด้วยนะครับความน่าสนใจก็คือมันจะตัดสินกันช่วงปลายเดือนหนึ่งนี้แล้ว อืม ไปไปมามาเนี่ยก็เออตลกดีนะปลายเดือนหนึ่ง เร็วกว่าแซมอีกนะ แซมนี่เดือนสาม เออ ตลกนะ นี่แซม แซมอันล่างนะ แซมเนี่ย เออโดนฟ้องก่อนเพื่อนเลยนะ เจ๊งก่อนเพื่อนเลยนะ แต่ว่าทำไมมันโดนตัดสินทีหลังนะ ก็ไม่เป็นไร เอ่อ hearing สุดท้ายของแซมนะ ก็จะมาแถวแถวเดือนสามเนี่ยแหละ March ยี่สิบแปด นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย pre-sentencing งั้นเดี๋ยวเดือนสามก็จะเป็น moment ของคุณแซมต่อนะฮะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เอ่อ Binance มันมีสอง moment นะฮะ moment แรกเนี่ยก็คือ ซิซี่ อ่ะ ซิซี่ส่วนตัวเนี่ยจะโดนประมาณปลายเดือนหนึ่ง แต่ว่าตัว Binance เองเนี่ยจะโดนนะประมาณเดือนสามเช่นเดียวกันนะก็ไปคุยกันเรื่อง illegal derivative exchange อะไรก็ว่าไป ก็ที่เอ่อสิบ สิบสองกระทง สิบสาม กระทงอะไรที่เอ่อกลตสหรัฐฟ้อง Binance เนี่ยมันจะเริ่มมีผลแถวเดือนสาม เพราะฉะนั้นเดือนสามเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องติดตามนะคือเข้มข้นทุกเดือนอ่ะมันจะเป็นหนึ่ง สาม ห้า มันเหมือนเล่นแต่เดือนคี่นะ เดือนคู่ไม่ค่อยเล่นหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่อง บี ที ซี อี ที เอฟ แล้วปลายเดือนมันจะมี ซี ซี นะตกลงเอาไงนะเพราะว่า ซี ซี ต้องเอ่อจะติดคุกไหมติดคุกกี่ปีหรืออย่างไรนะอันนี้ก็น่าติดตามเหลือเกินนะฮะแล้วพอขึ้นมาเดือนสาม เดือนสามนี่ก็เป็นเรื่องของแซมนะคณะลูกขุนที่ตัดสินใจตัดสินไปแล้วเป็นเอกฉันท์ว่าผิดนะแซมจะต้องเข้ามาขึ้นศาลอันนี้ฟังจริงๆแล้วว่าศาลมองยังไงแต่คิดว่าโดนแน่นอนเลยนะครับก็ติดตามให้ดีวันที่ยี่สิบแปดเดือนสามนะครับก็เป็น moment ของคุณแซมในขณะเดียวกันวันที่เดือนสามเดือนเดียวกันเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมันจะติดกันอะไรขนาดนั้นนะฮะเป็นเรื่องของ Binance นะฮะ Binance เองก็จะต้องเอ่อขึ้นลงขึ้นศาลคุยกันเรื่องไอ้ไอ้ illegal derivative exchange ที่ CFTC ฟ้องอ่ะแล้วก็เอ่อหลายๆคนนะดูกันต่อไปครับอันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆนะไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่ผมพยายามสรุปนะมันปลายปีแล้วปีหน้าเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณต้องจับตามองส่วนเดือนห้าก็เป็นเรื่อง Ethereum อี ที เอฟ อีกนะฮะเอ่อนำพาไปสู่เรื่องที่จะวิเคราะห์วันนี้นะนำพาไปสู่เรื่องที่วิเคราะห์วันนี้สังเกตเห็นไหมครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการ regulate หมดเลยและภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญมากๆนะสำหรับปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ผมพูดเผื่อไว้ก่อนเลยนะเอ่อผมไม่รู้อนาคตหรอกเพราะถ้าผมรู้มันก็คงจะดี <laughs> ไม่รู้ไงนะแต่ว่าสิ่งที่เราพอจะประมาณได้ประเมินการได้จากสิ่งที่เราเห็นนะเราเห็นภาพของการ regulate มาโดยตลอดตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแต่ถามว่ามันพอไหมมันไม่พอไงมันเป็นการ regulate ที่คุมคุมเครือเครือแล้วเราก็บอกว่าขอกฎชัดๆได้ไหมมันก็ไม่ชัดสักทีจำได้ไหมแล้วมันก็อึดอัดอึดอัดมาตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม จู่ๆมันก็มี BlackRock กระโดดเข้ามาสมการมันเปลี่ยนคนก็คิดว่าผ่านแล้วก็เนี่ยนำมาสู่ moment การขึ้นของ บี ที ซี ขนาดนี้เลยนะครับแต่ถามว่าจุดยืนของ C เอ่อตัว SEC เนี่ยถ้าเรามองแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ friendly นะแกก็ไม่ได้ friendly กับตัวคริปโตอะไรมากมายนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องคือแกก็โดนศาลสั่งมาด้วยนะจริงๆก่อนหน้านี้แกไม่เคยคิดจะพิจารณาตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ เลยปฏิเสธตลอดปฏิเสธตลอดแต่พอโดนศาลสั่ง มันก็พูดยากนะก็ต้องรับ ต้องรับ แต่พอรับแล้วเนี่ยจะผ่านไม่ผ่านอันนี้ต้องมานั่งคิดกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือการ regulate ยังไม่จบนะการกำกับดูแลพูดง่ายๆมันยังไม่จบ จบที่ไหนอ่ะ อี ที เอฟ ยังไม่รู้เลยผ่านหรือไม่ผ่านแต่มันจบปีแล้วอ่ะนี่จบปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เรายังไม่ชัดเลยตรง อี ที เอฟ ผ่านไหม แล้ว Exchange ไหนคือถูกต้องตามกฎหมายตอบไม่ออกนะ ไม่มีใครจะทำ custodial อะไรได้ยังไง ไม่มีนะฮะนะวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยถึงทิศทางกลตสหรัฐในปีหน้า แล้วก็อาจจะข้อมูลเข้มหน่อยนะ วันนี้ตั้งใจจะเจาะละเอียดนิดนึง แล้วเพื่อนๆฟังดีๆว่าโปรเจกต์ไหนที่มันอาจจะมีผลนะครับเเหตุการณ์ทั้งหมดที่วันนี้จะสรุปให้ฟังเนี่ยมัน ไม่ได้มั่วขึ้นมานะบอกก่อนนะว่าไม่ได้มั่วขึ้นมา จากมันคือการรวบรวมจากข่าวทั้งหมดที่เราอ่านมาตลอดทั้งปี ว่ากลตสหรัฐเนี่ยเพราะเราเป็นช่องที่ติดตามกลตสหรัฐโคตรโคตรเกาะติดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหยิบ action ทั้งหมดที่เขาเคยทำมา แล้วมาขยี้ให้ฟังว่า เอ๊ะเอ่อ action เหล่านี้เนี่ยมันมันจะมันพาไปสู่อะไรบ้าง เพราะภารกิจหลาย ๆ อย่างของเขาเนี่ยมันไม่จบนะมันยังไม่จบ แล้วเขาก็มีสิ่งที่จะต้องทำต่อนะฮะอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกัน พูดถึงกลตก่อนนะฮะมันจะมี สองหน่วยงานเนาะ SEC กับ CFTC เดี๋ยวพูดทั้งคู่แหละนะครับ เอากลตก่อน SEC SEC เนี่ย เอ่อเป็น quick takeaway ก่อนนะครับ ยังไม่ชัดนะเรื่องของ rule ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว แน่นอนเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ ยังออกมาไม่ชัด ยังตอบไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไร adoption project ไหนเป็น security project ไหนเป็น community ไม่ตอบ Ethereum เป็น security หรือเปล่า ก็ยังไม่ชัดเลยนะ ทุกวันนี้เคยได้อะไรชัดๆ จากแกไหมล่ะแกรี่ยังไม่ชัดนะมันนี่คือไม่ชัดนะ ปีหน้าเนี่ยจะชัดขึ้นนะปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะชัดขึ้น เพราะฉะนั้นเหรียญที่คุณไปลงทุนไว้นะฮะคุณฟังดีๆนะ นี่คือ risk หนึ่งที่คุณจะต้องประเมินไว้ด้วยนะฮะว่าถ้าเหรียญคุณถูกฟันธงไปในข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีผลกับราคาด้วยหรือเปล่า แล้วเหรียญในลักษณะเดียวกันเนี่ยมันมันเข้าข่ายอะไร มันจะโดนตีความวันนั้นเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แกรี่เกนสเลอร์มีการอธิบายว่าเหรียญใดเหรียญหนึ่งเป็น security เพราะอะไรก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีการแกว่งของราคาในเหรียญในในคริปโตเคอเรนซีทันทีนะเนี่ยหมู่เอาคอยโดยที่criteria เส้นนั้นเนี่ยที่แกรี่แบ่งเนี่ยฝั่งที่ได้ผลประโยชน์ราคาเหรียญจะขึ้น เหรียญไหนที่เสียผลประโยชน์จากการฟันธงคุณแกรี่เนี่ยราคาจะลง ซึ่งเราไม่รู้นะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่คุณจะต้องประเมินนะ แล้วผมเชื่อว่ามันใกล้ละ ใกล้ถึงจุดหนึ่งที่เออจะบ่ายเบี่ยงไม่ตอบต่อไปมันคงจะไม่ได้นะฮะ มันปีนี้มันค่อนข้างที่จะรัดรัดเข้ามาพอสมควร แล้วก็ตอนการพิจารณา อี ที เอฟ ของ Spot Bitcoin ก็เกิดขึ้นด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนี้ครับ ไล่ไปทีละเรื่องครับ SEC Adoption to Rule นะ adopt ไปสอง สองกฎนะครับเอ่อกฎหนึ่งเป็นกฎเรื่องของ require custodian นะครับ แล้วก็อีกกฎหนึ่งเป็นเรื่องของ definition of exchange นะครับสองเรื่องนะที่ต้องตาม จริงๆ สองเรื่องนี้เราก็อ่านข่าวในช่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การ require custodian เนี่ยก็คือการเก็บ เก็บสินทรัพย์ดิจิตอลนะฮะ custodian เนี่ยคือการรับฝากสินทรัพย์นะเช่นสมมุติว่าคุณมี Bitcoin ใช่ไหมคุณก็มาฝากกับผมได้นะผมก็จะเก็บ Bitcoin คุณ ผมรับฝากแล้วก็ถ้ามีปัญหาคุณก็มาฟ้องกับผมนะแต่ผมเนี่ยรับฝากให้ แต่ผมคิดค่าฝากนะค่าแบบค่าเก็บรักษาให้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะนี่คือจุดหนึ่งที่ที่ที่ธุรกิจเอ่อ custodian เขาเกิดขึ้น แล้วก็เอ่ออีกอันนึงก็คือเรื่องของไอ้ definition ของ decentralized exchange อันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันว่ามีความพยายามของ Gary Gensler ที่ผ่านมานะว่าจะปรับ definition ใหม่เพื่อให้มันครอบคลุม DEX นะคือ DEX นั่นเองมากขึ้น ไม่ใช่จะ regulate แค่เฉพาะ SEC นะครับหรือว่า centralized exchange นะจะ regulate ตัว decentralized exchange ด้วยนะครับอ่ะไล่ไปทีละเรื่องเลยแล้วกันนะฮะเรื่องแรกเรื่องไอ้ custodian เนี่ย custodian เนี่ยอืมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนี่คือ SEC focus เนาะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยเรื่องนี้จะถูกหยิบยกมาขยี้นะครับเราเห็นเราเห็นเอ่อ BlackRock แล้วก็ Fund Manager ทั้งหลายนะครับ BlackRock Fidelity ที่ใช้บริการ custodian จาก Coindex เอ่อ Coinbase นะฮะ Coinbase เนี่ยทำหน้าที่ สอง อันนะเป็นทั้ง Exchange ด้วย เป็นทั้ง custodian ด้วย Exchange คืออะไรฮะก็คือเป็นตลาดซื้อขายเหรียญต่างๆ ซื้อขายจบอย่างเดียว นี่คือธุรกิจ Exchange นะครับธุรกิจต่อมาคือการทำ custodian เนี่ยผมถึงบอกไงว่าเอ่อตรงเนี้ย SEC ต้อง SEC หรือกลตสหรัฐต้องตีความให้ดีว่านี่มันเป็น conflict of interest หรือเปล่า เหมือนคุณไปแลกเงิน คุณไปแลกเงินกับร้านเขียวร้านแดงแถวประตูน้ำร้านส้มร้านเขียวอะไรเงี้ยแถวประตูน้ำคุณไปแลกเสร็จปั๊บเขารับฝากไอ้เงินเหล่านั้นด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันทำได้ไหมแล้วมันทำแล้วมันผิดแค่ไหน หรือมันไม่ผิดมันสามารถทำได้นะเพราะมันมันยังไม่ชัดนะก็คือคุณไปเขาเรียกว่าอะไรคุณแลกเอาเอาบาทไปแลกเงินเยนแลกเสร็จปั๊บหน้าที่เขาเป็น exchange เขาแลกเสร็จเขาต้องให้คุณกลับมา แต่ปรากฏว่าเขามีบริการฝากเยนด้วย คุณก็บอกเขาบอกว่าคุณไม่ต้องเอากลับไปหรอกมาฝากกับผมด้วยนะก็คือบริการ custodian นั่นเองนะฮะไอ้แบบเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินลูกค้าไปใช้ไหมนะเพราะว่าคุณแลกแล้วมันก็อยู่กับเขาไง <laughs> มันไม่ใช้ได้ มันก็จะมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะเมื่ออะไรก็ตามที่ exchange มันไปคู่กับ custodian เนี่ยมันก็จะมี conflict อยู่เล็กๆนะแล้วแต่ใครจะมองแล้วกันนะบางคนก็เลือกที่จะเป็น exchange อย่างเดียว บางคนก็เลือกที่จะรับฝากด้วยนะฮะนี่รับฝากเนี่ยมันก็ต้องวัดกันแล้วล่ะว่าแล้วแล้วการหนึ่งคือการเก็บดีไหมสองก็จะมีการตรวจสอบยังไงว่าจะไม่เอาเงินลูกค้าไปใช้ ตรงเนี้ยยังไม่ชัดนะตรงนี้ยังไม่ชัดแล้วก็ยังไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวและแน่นอนนะในนี้เห็นไหมครับ custodian rule นะครับ The SEC custody rule เนี่ยไม่มีอะไรชัดเลยนะยังมี proposed rule ออกมา require registered uh, advisor นะครับประเด็นก็คือไอ้ advisor ทั้งหลายที่จะ qualify custodian เนี่ยมียังหาไม่ได้เลยนะครับ standard อยู่ตรงไหนนะฮะคือพูดง่าย standard ในการเก็บ custodian ที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไง Gary Gensler ช่วยบอกหน่อย Gary ไม่ชัดเลยนะครับ Gary ไม่บอกไม่มีการอัปเดตเนี่ยดู has not update since สองพันเก้า เลยนะ ตั้งแต่ สองพันเก้า เนี่ย rule ยังไม่มีการอัปเดตอะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ Gary Gensler เนี่ยก็มีการ warn นะ มีการเตือนคริปโตทั้งหลายนะครับว่าให้ใช้บริการไอ้ investment advisor นะครับต้อง qualify custodian ด้วยนะครับ แต่ไอ้คำถามก็คือไอ้ qualify เนี่ยใคร qualify บ้างครับ มันไม่มีถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับเเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยนักวิเคราะห์เนี่ยคุณเจงแกก็บอกว่า ปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องของความชัดเจนเรื่องของกฎการ custodian แบบเนี้ยมากขึ้น อืมแกจะต้องบอกนะ เพราะตอนนี้มัน require expertise และ expertise ก็ไม่รู้ว่าคือใครวะคือ expertise นะ ใครคือ expert เพราะว่าทุกคนก็ใหม่หมดเลยนะ ใครจะไปรู้ว่าต้องเก็บยังไงที่ถูกต้องนะฮะแล้วแล้วถูกต้องนี่คือต้องถูกใจ เอส อี ซี นะ ถูกใจกลตสหรัฐและกลตสหรัฐก็ยังไม่มีกฎที่มันชัดเจนเนี่ยครับ SEC T S เอ ที เอส rule อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ไม่อยากจะอ่านลึกไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะเหนื่อยยากไปประเด็นที่ สอง เรื่องของการขยาย definition หรือคำจำกัดความนะครับของเอ่อตัว decentralized exchange นะนั่นก็ชัดเจนนะ เราอ่านข่าวเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เรามีความพยายามจาก Gary Gensler นะครับที่จะชี้หน้าไปที่ DEX ทั้งหลายนะว่าผิดกฎด้วย DEX เนี่ยมันก็คือ decentralized exchange ถูกไหมมันเป็น exchange ที่มัน decentralized ใช้ smart contract run ไม่ต้องพูดถึงนะ มีตั้งหลายโปรเจกต์นะ ทุกคนก็รู้รู้อยู่ว่าโปรเจกต์ไหนบ้าง โปรเจกต์ไหนที่คุณชอบไปลงกันแล้วเป็น DEX อะคุณก็รู้อยู่ โปรเจกต์เหล่านั้นนะครับแกรี่ไม่ปล่อยไว้นะ บอกไว้ก่อนว่าแกรี่อยากจะจัดการโปรเจกต์เหล่านั้นมากๆนะฮะ แล้วก็จะต้องเอ่อขยายคำจำกัดความ ตอนนี้เหมือนอำนาจแกรี่ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าคำจำกัดความมัน scope อยู่แค่ตรง Centralized Exchange แต่แกรี่พยายามจะขยายขออนุญาตสภาคองเกรสทุกขยายไอตัว definition ให้มันครอบคลุมไปถึงตัวตัว decentralized exchange ด้วย ก็คือจะไป regulate project อย่างพวก Uniswap อะไรหลาย ๆ เจ้านะฮะที่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรเลย นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องจับตามองเรื่องของตัว definition ของ decentralized exchange ที่จะถูกขยายออก เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขยายออกแล้วมันก็ข้ามมาสู่การไอ้ regulate ไอ้ตัวไม่ต้องพูดนะ มีหลายเหรียญเลย Decent DEX อะนะฮะ Uniswap เงี้ยไอ้ swap swap ทั้งหลายเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ใช่ภาพที่มัน to the moon นะถ้าคุณจะกาวเหรียญพวกนี้คุณก็จะต้องคิดเยอะๆหน่อยนะว่าตรงนี้ต้องผ่านก่อนนะก็คล้ายๆกับ อี ที เอฟ นั่นแหละ แล้วผมบอกได้เลยว่า moment ของปีหน้าจะเป็นเรื่องของการ regulate altcoin ทั้งหมด ฉะนั้น altcoin แต่ละอันเนี่ยมันมีมันมีจุดไม่เหมือนกัน คุณต้องประเมินโปรเจกต์ที่คุณลงดีๆ ว่าแต่ละอันเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงกับการ regulate โดนแค่ไหน มันเหมือน อี ที เอฟ ย่อมๆนั่นเอง อี ที เอฟ ของแต่ละอันเมื่อถ้าถ้า บี ที ซี ผ่านมันก็จะลงไปที่ altcoin altcoin ก็จะต้องโดน moment พวกนี้ด้วยนะฮะ มันจะเกิดบางเหรียญขึ้น บางเหรียญมันไม่ขึ้นนะ คุณก็ต้องดูดีๆนะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเอ่อนี่คือ moment ล่าสุดของของเอ่อกลตสหรัฐที่พยายามจะรวบรวมมาให้นะฮะลึกไปเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าทุกคนฟังข่าวผมทุกวันนะไม่น่าลึกนะ น่าจะตามทันหนึ่งอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งไปดูเรื่องของ custodian นะครับ custodian นี่ยังไม่แน่นอนนะฮะเอ่อ exchange หลาย ๆ ตัวอย่าง Coinbase เนี่ยก็จะมีผลนะเพราะว่าไปทำธุรกิจที่มันมีทั้ง custodian ด้วย part custodian เขาจะโดนไหม หรือว่า part exchange เขาจะโดนไหมก็ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่อย่างที่ผมบอกนะฮะเอ่อโดยเฉพาะยิ่งตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยไปใช้ custodian Bitcoin กันหมดเนี่ยไปใช้ custodian ของ Coin Coinbase กันหมดเนี่ยไม่รู้ว่า กลตสหรัฐมองยังไงกับจุดนี้นะฮะแน่นอนแหละ Cash กับ In Kind กำลังถกเถียงกันอยู่ แล้วก็มีการยื่นกันอยู่ ถ้าผ่านก็น่าจะไปต่อนะฮะอันนี้แต่ว่าเรื่องของ Custodian ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง แล้วก็ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่เอ่อน่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้มากขึ้น เรื่องที่ สอง เรื่องของ Decentralized Exchange จะโดนด้วยไหม จะโดนแล้วจะโดนยังไง แกรี่จะต้องแสดงท่าที ผมว่าเบื่อเรื่องของการแสดงท่าทีของแกมาก แกไม่ออกมาชัดอะไรสักอย่าง แกมาหย่ำทีละนิดทีละนิดเนี่ยแล้วลากอย่างเดียวเลย แกสไตล์เตะถ่วงเนี่ย ผมมากลัวมากเลยนะว่าจบปีหน้าเนี่ย มันก็จะชัดขึ้นแต่มันจะชัดขึ้นไม่เยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชอบเล่นเกมแบบลากนะ เตะถ่วงไปเรื่อยๆนะ ก็คงจะมีประเด็นให้เรานั่งบ่นกันทุกวันนะเรื่องของแกรี่เนี่ยนะไปเรื่อยๆเลยเอ่อ ซี เอฟ ที ซี ครับมันเมื่อกี้เมื่อกี้กลตนะเรามา ซี เอฟ ที ซี เนี่ยการขยับเขยื้อนล่าสุดเราก็เพิ่งอ่านข่าวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนาะในเดือนธันวาคมนี้เองนะฮะก็ ซี เอฟ ที ซี เนี่ยมีการโหวตนะฮะว่าจะเข้าทำมาตรการเขาเรียก customer protection หรือคุ้มครองผู้บริโภค โดยเฉพาะยิ่งไอ้กระดานที่มี derivative เนี่ยก็คิดว่าก็คงจะคงคงจะผลักดันด้านนี้ต่อเนี่ยเขาเรียกว่า protections of clean member funds uh, held by ตัว uh, derivatives creating organizations นะฮะก็ประมาณนั้น นี่คือท่าทีล่าสุดที่เขาจะทำนะ ก็จะอาจจะโฟกัสเอเจนซี่จะโฟกัสไปที่ spot market มากขึ้น เรื่องของการเทรดคุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ ก็ ซี เอฟ ที ซี จะกลายเป็นสไตล์นี้แทน ส่วน SEC จะโฟกัสเรื่องไอ้ตรงนั้นเลยนะฮะ เรื่องของ decentralized exchange แล้วก็ตัว custodian นะฮะ พอ get idea เนาะงั้นคุณไปต้องไปประเมินดีๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่จะเล่นแต่เหรียญอย่างเดียวเอาละเดี๋ยวมันจะ to the moon ละยังไง Bitcoin halving halving แล้ว เดี๋ยว Bitcoin ไป altcoin ก็ไปคิดอย่างนั้นมันตื้นไปครั้งเดียวมัน step เดียว ต้องดูด้วยว่าคุณโดน regulate ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วยังไงปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งแห่งการ regulation นะครับคือการ regulate ให้มันจบ เราพูดกันมาผมพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถ้าใครย้อนไปดูคลิป ตั้งแต่ต้นปีแล้วบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีแห่งการ regulate มันก็ regulate มาจริง ๆ นะ แต่มันก็ยังไม่จบ <laughs> มันไม่เห็นชัดเลย แล้วปีหน้ามันก็จะเป็นจังหวะการ regulate อีกทีหนึ่ง แต่มันก็ชัดขึ้นบางในบางจุดแล้วกันนะฮะ เรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ มันก็มาชัดเอาตอนปลายปีเนี่ย แต่ว่ายังไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ แต่ต้องรอดูว่าวนกลับไปตอนปีหน้าเนี่ยจะอารมณ์แบบนี้ไหม แล้วก็จะลากไปถึงกลางปีหน้าไหมนะฮะ เออ ประมาณนี้เลย โอเคไหม ยากไปไหม <laughs> ไม่ยากยากนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ ก็พยายามจะมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะ ส่งพลังบวกให้ทุกคน Have a nice day สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย